ครับสรุปทิศทางข่าวเด่นอาชญากรรมที่น่าสนใจนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับกับเรื่องของ DSI นะครับที่วันนี้เองได้มีการนัดเปิดเอกสารหลักฐานของตึกสตงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลังนะครับ โดยวันนี้ทางด้านของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากกรมโยธาธิการและผังเมือง กิจการร่วมค้า พี เค ดับเบิลยู และบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับร่วมการประชุมหารือเพื่อเปิดลังเอกสารจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลังจาก ยี่สิบหก ตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่อายัดไว้จากไซต์งานก่อสร้างสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือตึกสตงที่พังถล่มนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรวบรวมประกอบสำนวนคดี ซึ่งตอนนี้นะครับมีข้อมูลล่าสุดว่าเจ้าที่เองสามารถที่จะเปิดเอกสารได้ครบทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลังแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบเพื่อทำการคัดแยกเอกสาร เบื้องต้นเอกสารทั้งหมดถือเป็นประโยชน์และเป็นเอกสารที่ทาง DSI ต้องการ โดยจะพิจารณานำเข้าสำนวนทั้งหมดนะครับ ทำให้หลังจากนี้ต้องรอติดตามกันต่อว่าเอกสารทั้งหมดเหล่านี้นั้นจะมีหลักฐานเด็ดอะไรนะครับที่จะมีส่วนสำคัญในสำนวนคดีนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ มาต่อกันนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการปลอมแปลงลายเซ็นควบคุมงานการก่อสร้างตึกสตงนะครับ ซึ่งตอนนี้เองนะครับเข้าสู่วันที่ สาม แล้วนะครับ หลังจากที่ DSI มีการประสานขอให้ สี่สิบ วิศวกร ซึ่งปรากฏรายชื่อเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างตึกสตงที่พังถล่มนะครับ เข้ามาให้ข้อมูล โดยเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับที่ผ่านมานี้ทางด้านของวิศวกรเดินทางเข้าให้ข้อมูลและจำนวน สิบเจ็ด คน ขณะที่วันนี้เองมีวิศวกรนะครับเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมอีก แปด คน รวม สาม วันอยู่ที่ ยี่สิบห้า คนแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของวิศวกรบางส่วนก็ยอมรับนะครับว่าเป็นลายเซ็นของตัวเองจริง แต่บางส่วนก็บอกว่าไม่ใช่ลายเซ็นของตัวเอง ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องมีการให้ตัววิศวกรนั้นเซ็นเพื่อที่จะนำไปส่งตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อเปรียบเทียบกับลายเซ็นในเอกสารคุมงานว่าตรงกันหรือเป็นลายเซ็นปลอมหรือไม่นะครับ ขณะที่ในวันพรุ่งนี้เองจะมีวิศวกรนะครับเดินทางเข้ามาเป็นล็อตสุดท้ายอีก สิบ คนนะครับ ซึ่งก็ยังคงต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจะมาครบทั้ง สิบ คนเลยหรือไม่นะครับ รวมถึงหากมีการเรียกสอบครบทั้ง สี่สิบ วิศวกรแล้วทาง DSI นั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไปบ้าง ครับและทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวอาชญากรรมที่น่าสนใจประจำวันนี้ครับ